สวัสดีครับ ผมช่องบ่าวโพนทองคนละเอียดผมก็ ขอกราบขอโทษอภัย ท่านบางท่านที่ชมคลิปผมแล้วฟังภาษาสำเนียงอีสานไม่เข้าใจ
หาด หาดทอง
ผมก็ขอกราบขอโทษจริงๆนะครับ
หาดทรายทอง
ผมผมก็ต้องอัดบอก
เพิ่งมองนี่แหละ
ทุกๆคลิปนะครับ
ย่ำ
เพราะว่ามันเป็นก็คงว่าครับมันเป็นสำเนียงภาษาทาง
ประมาณห้าโมง ถึงสองทุ่ม
ทางบ้านผมผมก็ต้องพูดภาษาอีสาน แต่บางท่านก็อาจจะชมคลิปอาจจะไม่เข้าใจ ผมต้องขอกราบขอโทษขออภัยอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ผมวันนี้เรามาพูดถึงที่ที่ผมยืนอยู่ถ่ายคลิปเนี่ยมันเป็น
นี่
หาดทรายทองศรีโคตรตะบองนะทุกคนทุกท่านที่เขาจัดงานไอ้ไงเฟนิตอะไรนะ
นครพนม ดูแล
ที่ว่าบอลลูนบอลลูนที่ผ่านไปแล้วอะที่จัดมีบอลลูนรูปการ์ตูนต่างๆอะนะ
สวัสดีครับบรรยากาศ ฟังผม
วันที่ยี่สิบหกที่ผ่านมาน่ะนี่แหละเขาจัดตรงนี้แหละตอนผมไปมันก็ไม่ได้จัดแล้ว
เป็น
อันนี้ผมก็เลยพาให้ดูชมบรรยากาศ ลงไปอะนะข้างๆเป็นแบบไหนอะไรแบบไหนอะทุกคนทุกท่าน เผื่อท่านมีโอกาสได้ไปเที่ยวนครพนมก็เดินเล่นมันเป็นที่ออกกำลังกายและที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวนครพนม
มาบรรยากาศ น้ำ
ก็จะติดอยู่ที่ไอ
บ่ายสาม
อะไรที่ว่า
คน
ไอสัตหะอะไรนะไอที่ว่าเขาเขากราบบูชากันนะนะผมก็จำชื่อไม่ได้แล้ว แล้วก็จะเห็นไอ
อ๋อ
จะเลี้ยวไปเห็นไอ จวนผู้ว่าเก่านะที่เขาที่ตรงข้ามฝั่งถนนนะนะ ผมก็เลยถ่ายบรรยากาศไปแล้วก็ดูตรงที่
พอเห็นแรงสุดแล้ว คนนี้ เป็นคน
เรือลาดตระเวนของไอ้
สุดเลย
ตำรวจน้ำอะไรเงี้ยนะของแม่น้ำโขงนะผมก็เลยไปถ่ายให้ดู
เห็นบ่
ก็เห็นคนตกปลาหาปลาอยู่นะก็ก็ชมคลิปผมไปทุกคนท่านก็ขอกราบสวัสดีครับผม
ตั้งแต่ ก่อ ตั้ง จังหวัดนครพนมพุ่นเนาะ ขึ้นมา อืม หาดทรายทอง สีโคตรสมบูรณ์ทุกคน อ่ายายนางบึงธรรมชาติน้ำมือแรงส่งแรงอ่ะบ่ายสามคือบ่ายสามเนี่ยนะ คน ตอนนี้แรงบ่ายสามเนี่ยเป็นของอาหารเนี่ยของใช่ นี่เลยว่า ตรงนี้เป็นสถานที่คนเดินเนี่ยนี่เลย นาชวนผู้ว่า อืม ข้างหน้าที่ชวนผู้ว่า โอ้ ใกล้สิ เมษา โอ้น่ะแขนคำม่วง อืม อันนั้นอีหยังเหรอ ฮะ อันนั้นเขาอีหยังไง บ่ <laughs> นี่จวนผู้ว่าหลังเก่าเด้ทุกท่าน นี่ เป็นจวนผู้ว่าหลังเก่านะนี่เขาเปิดให้ชมอยู่เด้ จวนจวนผู้ว่าหลังเก่าของจังหวัดนครพนม อ่ะอ่ะยังอยู่ ถึงบรรยากาศ ประมาณบ่ายสามกว่าละ เขาก็หาปลาเต็มเลย คน ตกปลา นี่ให้ตกปลาเว้ยนี่อย่างไรวะ อ๋อเป็นเรือตรวจการทุกคนนั่น เป็นเรือตรวจการตรวจตรวจตรวจเป็นเรือตรวจการตามชายฝั่งนะของแม่น้ำโขง ของไอ้ทอโซ่ดอกหรือจังหวัด ของแม่น้ำโขงนะ อ่ะซ้ายคุณก็จอดอยู่ เพื่อคลิปไงช่วงนี้มาถ่ายคลิปเป็นสิ่ง ที่ยางออกไปอีกแล้วเห็นบ่
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
เป็นเรือตรวจการของ
Everything I do, so instinctive and so passionate.
ชายฝั่งของไอ้
Every word I move, so descriptive like an adjective.
ทหาร น่ะนะพวก ตำรวจตรวจตา
I got a vendetta against people who
ตามริม แม่น้ำโขง
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's
patented being negative when you should be
เขาคนเฝ้า
gonna be a
getting after it.
เรือเอา
bad day.
เห็นบ่
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet. Damn, ain't that great.
I could roast, I could gas, think
I don't wanna go to
อืม
I'm okay at
ปลาปลา
work, 'cause my boss is a jerk and I'm not even that
last, but I don't know if that can erase all the
ตัวใหญ่ก็ลอยน้ำ
paid.
past and the
ลอง ลอง
I need a change in my life, 'cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy.
pettiness. A reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a Exterior, inferior, you know I'll always be a bit superior.
Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit
Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last.
ฟังน้ำ เพิ่นยามปลา
Yeah. Look back, moving on till I get it all.
เพิ่นยามปลา
I never got anyone's help.
ได้บ่
I had to do it all myself. What you gonna do for it?
นี่
How you gonna move for it? What you I don't ever slow up, no I don't take shit.
ก็สิได้ว่าเพิ่นขึ้นมาเนี่ย
I got no love for the fakeness.
ได้ดึงดึงน้ำขึ้นมาน่ะ
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
ยามปลา เพิ่นก็ตกปลาทางพุ่นเป็นมีตกปลาเที่ยวแก่กัน
Dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go,
เนี่ยธรรมชาติชีวิตของทุกคนแถวริม.โขงอะนะ อยู่ในเมืองก็สบายการก็มีที่พักผ่อนหย่อนใจหาอยู่หาปลาก็ได้สบายนะหาอยู่หากินนะ ทำมาหากิน ได้ดำโขงลดลงหลายเด้ ที่นี่นะ ไม่ใช่หลายเติบอยู่ แต่กันก็ฮ้อนมันฮ้อนแล้วเนาะ แต่คงจะบ่มีหยังหรอกทุกท่านผมจบคลิปอยู่แถวนี้แหละแถวในเมืองนี่แหละ เดี๋ยวเดินทาง กลับได้บัดนี้ทุกคน กลับแล้วล่ะ เลาะถ่ายคลิปถ่ายเที่ยวเนี่ย เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนะนะ ฝากกดติดตามช่องยูทูบบ่าวโพนทองไว้ชมคลิป ให้แน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออีสาน ช่องหนึ่งแน่ฝากสักช่องหนึ่งแน่เด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคน ติดตามบ่าวโพนทอง Channel ก็ คอนเทนต์ก็จังซี่ล่ะคอนเทนต์ผมก็ไปวัดแน่ถ่ายสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยที่จะไปนะ เดี๋ยวนี้สาวน้อยไปมาไปใกล้ๆก็ถ่ายสาวน้อยเบิ่งกันนะเอาผมขอจบคลิปส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนขอกราบสวัสดีนะครับผม